ทำไมลูก สวัสดีมาลัย โอ้โห โอ้โห นี่ปีนขึ้นมาทำไม มาลัยจะปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย ปีนขึ้นมานั่งบนตักยายเลยเหรอ ฮะ ปีนขึ้นมานั่งบนตักยายเลยเหรอ ไหน ไหน มาลีไปไหนลูก มาลีอะ เรียกมาลีสิ มาลีเมียวเมียว มาลีมานี่ มาลีเมียวเมียว มาลีอยู่ไหน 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 มาลี เรียกหามาลีอ่ะขอมือหน่อย ขอมือหน่อย shake hand หน่อย <laughs> ไม่กัดไม่แงบมือยายเดี๋ยวโดนตีน่ะแงบมาเราอะแงบมาคันฟันเหรอ no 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 ลูกไหนจะกินอะไร จะกินแอปเปิลเหรอ หรือว่าจะกินอะไร <laughs> ไหนอะ ไหนอะจะปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย จะมาเล่นมือถือยายเหรอหืมจะมาเล่นมือถือยายเหรอ จะมาเล่นมือถือยาย เล่นไม่ได้ มาอะไรเล่นไม่ได้ แล้วทำไมยังไม่นอนอีก มาลิ มาลิมานี่ มาลิมานี่ เรียกมาลิสิ มาลิมานี่ <laughs> มาลิมานี่มา มาลิทำอะไรอยู่ มาลิเมียวเมียว มาลิเมียวเมียว โอ้ไม่ลงเหรอลูก ยายจะกลับบ้านแล้ว ยายจะไปบ้านยายแล้ว ยายไปบ้านยายแล้ว พี่น้ำชาจะนอนแล้ว หนาวจังเลยเนี่ย จะกินอะไร โอ้โห ดูซะก่อน <laughs> อันนั้นก็อะไร อันนั้นก็จะมาแทะเท้ายายเหรอ ฮะมาลิจะมาแทะเท้ายายเหรอ มาลิ ส่วนมาลัยก็นี่เลยจ้ะ นั่งอยู่บนตักเลยจ้ะ ไม่ยอมลงจ้ะ อะไรกันเนี่ย หืม ไหนอะลูก เรียกมาลิสิ เรียกมาลิ มาลิ <laughs> มาลิจะเข้าห้องพี่น้ำชาไม่ได้นะ พี่น้ำชากลัว มาลิจะเข้าห้องพี่น้ำชาไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหมมาลัย มาลิไปนั่งมองอะไรอยู่หน้า <laughs> ไปนั่งมองอะไรอยู่หน้าห้องพี่น้ำชา <laughs> ฮะ มาลัยแล้วหนูไม่คิดจะลงจากตักยายเหรอลูกหืมไม่คิดจะลงจากตักยายหน่อยเหรอ มาลิอันนั้นคืออะไรอะซุ่มดูพี่น้ำชาเหรอ ซุ่มดูพี่น้ำชาเหรอ มาลัยหนูจะทำอะไรลูก มาลัยไปทำหมันมาแล้วนะ ใครทำหมันให้น้ำมาลัยเนาะ ใครทำหมันให้มาลัยเนาะ มาลัยใครทำหมันให้หนู ใครทำหมันให้มาลัยเนี่ย มาลัยโดนเจาะ เจาะตรงท้องเนี่ย ใครมา อสมมาทำหมันให้เหรอลูก หืม หืม อะไรอ่ะ อ้าว เป็นอะไรชอบแงบเนี่ย ไม่ ไม่นะ ไม่แงบมือยาย โอ้จะนั่งตรงนี้เลยเหรอ หืม จะนั่งเฝ้าตรงนี้เหรอ อะไร อะไร จะนั่งเฝ้าตรงนี้เลยเหรอ ฮะ ไปลูกไปกลับบ้านไป ไปนอนไป โน เป็นอะไรชอบแงบเนี่ย ชอบแงบแงบมือเนี่ย จับมือยายเหรอ จับมือยายเหรอ ไป ไปนอนไป ไปนอนได้แล้ว ไป bye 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 good night.